บทสาธยายธรรม เรื่องสุนักขัตตสูตร ตอนที่หนึ่ง บันไดห้าขั้นแห่งการปล่อยวาง ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสะ เทวทหวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องวินิจฉัยในความก้าวหน้าแห่งตนทุกท่าน ในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมนั้น การประกาศตนว่าเป็นผู้บรรลุธรรมอันสูงสุด นับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง เพราะในบางครั้ง ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความสำคัญผิดในภูมิธรรมของตนเองได้ วันนี้อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเริ่มต้นขึ้นด้วยคำถามอันเฉียบคม เกี่ยวกับความจริงแท้ของการบรรลุ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นบทเรียนที่พระบรมศาสดาได้ทรงจำแนกระดับจิตใจของผู้ปฏิบัติไว้อย่างเป็นระบบ พระสูตรนี้มีชื่อว่า สุนักขัตตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า สุนักขัตตสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า สุนักขัตตะ คือชื่อของพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นบุตรแห่งเจ้าลิชวี และเป็นผู้ตั้งคำถามอันเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ ดังนั้น สุนักขัตตสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ทรงแสดงธรรม โปรดท่านพระสุนักขัตตะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การจำแนกประเภทของผู้ปฏิบัติธรรม ตามระดับของจิตที่น้อมไป พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงบันไดห้าขั้นแห่งการปล่อยวาง ที่ผู้ปฏิบัติจะค่อยๆละความยึดมั่นในสภาวะที่หยาบกว่า เพื่อเข้าถึงสภาวะที่ประณีตยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับขั้น ซึ่งเป็นเครื่องมืออันยอดเยี่ยมในการสำรวจและประเมินสภาวะจิตของตนเอง เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เมื่อท่านพระสุนักขตะได้สดับข่าวว่ามีภิกษุจำนวนมากได้ทูลพยากรณ์อรหัตผลในสำนักของพระผู้มีพระภาค โดยความสงสัยท่านจึงได้เข้าไปทูลถามอย่างตรงไปตรงมาว่า บรรดาภิกษุเหล่านั้นมีผู้ที่บรรลุจริง หรือมีผู้ที่พยากรณ์ไปด้วยความสำคัญผิดว่าตนได้บรรลุอยู่บ้าง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบอย่างซื่อตรงว่า มีทั้งสองประเภท คือมีทั้งผู้ที่บรรลุจริง และมีทั้งผู้ที่สำคัญผิดว่าตนบรรลุ ซึ่งสำหรับผู้ที่สำคัญผิดนั้น พระองค์ก็มีความตั้งพระทัยที่จะแสดงธรรม เพื่อชี้แนะแก้ไขให้ แต่บางครั้งก็อาจถูกโมฆะบุรุษบางพวกเข้ามาขัดขวางด้วยการตั้งปัญหาที่ไม่เป็นประโยชน์เสียก่อน จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นหัวใจสำคัญ คือบันไดห้าขั้นแห่งการปล่อยวาง ที่แสดงถึงระดับจิตใจของบุคคล ขั้นแรกคือบุคคลผู้น้อมใจไปในโลกามิส คือจิตใจยังคงผูกพันอยู่กับกามคุณห้า ได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อันน่าปรารถนา ย่อมยินดีที่จะสนทนาและคบค้าสมาคมกับผู้ที่สนใจในเรื่องเดียวกัน แต่จะไม่สนใจฟังเรื่องราวของสมาธิชั้นสูงเลย เปรียบเหมือนคนที่จากบ้านไปนาน ย่อมกระตือรือร้นที่จะฟังข่าวคราวจากบ้านเกิดของตนเอง ขั้นที่สองคือ บุคคลผู้น้อมใจไปในอาเนญชสมาบัติ คือสมาธิอันไม่หวั่นไหว จิตของเขาย่อมพรากออกจากความเกี่ยวข้องในโลกามิสโดยสิ้นเชิง เปรียบเหมือนใบไม้เหลืองที่หลุดจากขั้วแล้ว ย่อมไม่อาจกลับไปเขียวสดได้อีก ขั้นที่สามคือ บุคคลผู้น้อมใจไปในอากินจัญญายตนะสมาบัติ คือสมาธิที่กำหนดความไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ จิตของเขาย่อมพรากออกจากอาเนญชสมาบัติโดยเด็ดขาด เปรียบเหมือนศิลาที่แตกเป็นสองซีกแล้ว ย่อมไม่อาจเชื่อมให้สนิทดังเดิมได้ ขั้นที่สี่คือ บุคคลผู้น้อมใจไปในเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ คือสมาธิขั้นสูงสุดในฝ่ายโลกิยะ จิตของเขาย่อมคลายความเกี่ยวข้องในอากินจัญญายตนะออกไปโดยสิ้นเชิง เปรียบเหมือนคนที่บริโภคอาหารจนอิ่มหนำแล้ว ย่อมรู้สึกว่าภัตตาหารนั้นเป็นของปฏิกูล ไม่ปรารถนาจะบริโภคอีก และขั้นที่ห้าคือ บุคคลผู้น้อมใจไปในนิพพานโดยชอบ จิตของเขาย่อมตัดขาดความเกี่ยวข้องในเนวสัญญานาสัญญายตนะได้อย่างสิ้นเชิง เปรียบเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดยอดเสียแล้ว ย่อมไม่อาจงอกงามขึ้นมาได้อีกต่อไป บันไดห้าขั้นแห่งการปล่อยวางนี้ อาจเปรียบได้กับการเดินทางของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ในขั้นแรก เขามีความสุขอยู่กับความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่เมื่อเขาได้ลิ้มรสความสุขจากการให้และการทำประโยชน์เพื่อสังคม เขาก็เริ่มคลายความยึดมั่นในทรัพย์สินลง เมื่อก้าวหน้าขึ้น เขาอาจพบความสุขจากการมีเวลาว่างและความสงบภายใน จนเห็นว่าแม้แต่การบริหารงานเพื่อสังคมก็ยังเป็นภาระ และในที่สุดเขาอาจค้นพบความสุขสูงสุดจากการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ข้อคิดอันพึงนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นนักปฏิบัติธรรมผู้มีปัญญาในการสำรวจตนเอง ขอให้เราจงหมั่นพิจารณาจิตใจของตนเองอยู่เสมอว่า บัดนี้จิตของเรากำลังน้อมไปในทิศทางใด เรากำลังก้าวขึ้นไปบนบันไดแห่งการปล่อยวาง หรือยังคงวนเวียนอยู่กับความสุขแบบเดิมๆ แต่ถึงแม้ผู้ปฏิบัติจะก้าวขึ้นไปสู่ขั้นที่สูงส่งแล้วก็ตาม ก็ยังมีกับดักอันน่าสะพรึงกรอรออยู่ หากเกิดความประมาทขึ้น ซึ่งอาตมาภาพจะได้นำมาสาธยายให้ฟังโดยละเอียดในครั้งต่อไป เอวัง ก็มีด้วยประการฉนี้